ครับ ต่อไปเรามาดูข้อ 32 กัน กำหนดให้ z1 และ z2 เป็นจำนวนเชิงซ้อน โดยที่ z1 บวก z2 ขนาดของมันคือ 3 และ z1 ลบ z2 ขนาดของมันคือ 1 เมื่อค่าสมบูรณ์ของ z แทนค่าสมบูรณ์นะครับ ก็คือขนาดของมัน ค่าของ z1 ขนาดของ z1 กำลัง2บวกขนาดของ z2 กำลัง2เท่ากับเท่าใด ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เร็วๆเลย พี่ตอนแรกพี่จะทำวิธียาวๆให้ดูก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้คุณสมบัติ เราสามารถสมมุติให้ z1 เท่ากับ a บวก bi และ z2 เท่ากับ a ลบc บวก di ได้ เราจะได้ว่า z1 บวก z2 เท่ากับ a บวก c บวกด้วย b บวก di ใช่ไหมครับ และ z1 ลบ z2 มีค่าเท่ากับ a ลบ c บวกด้วย b ลบ d i ใช่ไหมครับ ขนาดของ z1 บวก z2 มีค่าเท่ากับ root a บวก c ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย b บวก d ทั้งหมดกำลังสอง และขนาดของ z1 ลบ z2 มีค่าเท่ากับ root a ลบ c กำลังสอง บวกด้วย b ลบ d กำลังสองซึ่งโจทย์ให้ทั้งสองตัวมาแล้วว่าตรงนี้คือ3และตรงนี้คือ1ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราลองจับยกกำลังสองทั้งสองสมการนะครับ จะได้ว่า a บวก c ทั้งหมดกำลังสอง บวกด้วย b บวก d ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ1กำลังสองเท่ากับ1และ a ลบ c อ๋อเท่ากับ3กำลังสองครับเท่ากับ3กำลังสอง ก็คือ9นะครับ ส่วน a ลบ c กำลังสองบวกด้วย b ลบ d กำลังสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ1กำลังสองเท่ากับ1นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับ สมการแรกคือ a กำลังสองบวก c กำลังสองบวก 2ac บวกด้วย b กำลังสองบวก d กำลังสองบวก2 bd เท่ากับ9อันที่สองคือ a กำลังสองบวก c กำลังสอง ลบ 2ac บวกด้วย b กำลังสองบวกด้วย d กำลังสองลบ 2bd เท่ากับ1ใช่ไหมครับ คราวนี้จับสองสมการนี้บวกกันพจน์นี้ก็ตัดกันหายใช่ไหมครับ จะได้เป็น2 a กำลัง2บวก c กำลัง2บวกด้วย2 b กำลัง2บวก d กำลัง2เท่ากับ9บวก1เท่ากับ10จึงได้ว่า a กำลัง2บวก c กำลัง2บวกด้วย b กำลัง2บวกด้วย d กำลัง2เท่ากับ10ส่วน2เท่ากับ5เพราะฉะนั้นเราเก็บอันนี้ไว้ก่อน นะครับ คราวนี้เรามาดูโจทย์ถามมาหาอะไร โจทย์ถามว่า z1 กำลัง2บวก z2 กำลัง2เท่ากับเท่าไหร่ แต่ z1 คือ a บวก bi z2 คือ c บวก di ขนาดของมันก็คือ root a กำลัง2บวก b กำลัง2แต่ยังมีกำลัง2บวกอีก ยังมีกำลัง2อีกนะครับ อันนี้จึงเป็นค่ากับ a กำลัง2บวก b กำลัง2บวก c กำลัง2บวก d กำลัง2หรือจะจับคู่ใหม่เป็น a กำลัง2บวก c กำลัง2บวก b กำลัง2บวก d กำลัง2พจน์นี้คุ้นๆไหมครับ มันก็คือสิ่งที่เราเพิ่งหามานะครับ คือ5เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ5นะครับ ข้อนี้สำหรับข้อนี้ก็เลยตอบ5แต่ว่า อันนี้คือการไม่ใช้สมบัติ คือการคิดทั่วๆไปแต่สมบัติคือ ตามจริงเราสามารถใช้ได้ว่า ถ้า z ลบ1บวกกันนะกับ z 2ขนาดของมันคือ3ถ้าเรายกกำลัง2ทั้งสองข้างจะได้ว่าเป็น z 1กำลัง2บวก z 2กำลัง2นะครับ แล้วก็บวก2อันนี้คูณกัน จะได้เท่ากับ9ส่วน z 1ลบ z 2กำลัง2เท่ากับ1กำลัง2หรือเอา z 1กำลัง2บวก z 2กำลัง2ลบด้วย2คูณ z 1คูณกับ z 2เท่ากับ1ให้เป็นสมการที่1สมการที่2ครับ ถ้าน้องจับ1มาบวก2น้องก็จะว่าตัวนี้ก็ต้องตัดกันใช่ไหมครับ สุดท้ายน้องก็จะได้ว่า2 z 1กำลัง2บวก z 2กำลัง2เท่ากับ9บวก1หรือพูดง่ายๆคือ z 1กำลัง2บวก z 2กำลัง2เท่ากับ9บวก1ส่วน2เท่ากับ10ส่วน2เท่ากับ5นะครับ ข้อนี้ถ้าคิดแบบใช้สมบัติก็จะตอบ5เหมือนกัน นะครับ ก็คือสำหรับข้อที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ก็มีวิธีการคิดได้แบบก็ไม่ได้หลายแบบมาก แต่ว่าน้องก็ต้องพยายามหาวิธีที่ save เวลามากที่สุด เพราะข้อสอบจริงมีแค่ 3 ชั่วโมงเอง ข้อแบบนี้เป็นข้อที่ควรทำก่อนเลยนะครับ เพราะว่าถึงคะแนนจะเท่ากับข้ออื่น แต่มันเป็นข้อที่ง่ายมาก นะครับ สำหรับข้อนี้ ก็น้องจะสามารถสมมุติให้ z1 เป็น a บวก bi กับ z2 เป็น c บวก di ก็ได้ และแก้หาค่า a กำลัง2บวก b กำลัง2บวก c กำลัง2บวก d กำลัง2ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ถามมา หรือว่าจะทำการยกกำลังสองของสมการที่โจทย์ให้มาทั้งสองอันและจับมาบวกกัน เพื่อแก้หาขนาดของทั้งสองตัวกำลังสองบวกกันได้นะครับ น้องก็ลองไปดูนะครับสำหรับข้อ 32 ซึ่งเป็นจำนวนเชิงซ้อน เรื่องนี้ก็ ข้อนี้ก็ตอบ 5 นะครับ ลองกลับไปดูอีกครั้งครับ